หก แล้วก็บวกไปเก้าหนึ่งเก็บนะบวกห้าร้อยเอาไว้ครับบอสต่อ เอออ่ะแล้วฝากไปด้วยแบตฝากไปด้วยแบตเตอรี่พร้อมแบตเตอรี่
อ่า
โอ้ยถ้ารถใครเสียก็ฝากไปด้วยแบตเตอรี่
อ่าได้อีกลูกเดียว
ไอ้เหี้ย
ไปวะ
เอาไปลูกละเจ็ด
เออ
คนท่าเอาไปลูกละสาม
เออ
มา
เหลือแต่ชื่อเอาไม่เอาขยโยกจังหวะนี้อ่าแล้วก็แบบขึ้นซ้ายขึ้นขวาออกมาลูกนี้อ่าก็ปิดออกมาทางซ้ายแล้วแต่ลงไปได้โยกออกมาตัดเข้าขวาลูกนี้ เลี้ยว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 ยังอยู่ยังอยู่ครับแม่ยังไม่ได้ตกกลับเข้ามาจังหวะนี้แล้วพลิกต่อไปทีจังหวะจะปิดขึ้นซ้ายไปขวาเลี้ยวเลี้ยวยังอยู่
ยังอยู่แล้วกันพื้นเราไปไปไปกันต่อสับปะรดจะได้ดูฟิวเจอร์ลากกลางลากกลางใส่ขวาใส่ขวาเฮ้ยเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ไม่เข้าไม่ได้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 กันต่อ
อ่า ยังไม่ได้เอา เอาแล้วจับแล้วโต้ขึ้นมามาดามตะกุลออกมาทางซ้ายตีบอลขยับยกออกมาปิดเข้ามาสุดเส้นแล้วหันใส่ซ้ายเลี้ยวเลี้ยวยังอยู่ ยังไม่ได้
นี่ฮะเอาฝากกันด้วยนะ
อ่า
iPad หายนะฮะตรงนี้
อ่าอย่าให้อย่าให้เสียพวกเราอย่าให้เสีย
อย่าให้เสียบางทีเนี่ยเอาตรงนั้นมันไม่ใช่ของเราแล้วเอาไปเนี่ยไม่ว่าจะเอาไปใช้ยังไงเนี่ยมันไม่มีความสุขหรอกเพราะมันไม่ใช่ของเรา
ใช่ ถูก ถูก
ของของเขาก็คือของของเขา
ถูก
อย่าไปยุ่งกับของเขา พี่ขอลูกละสองร้อย
เออ เออไอ้เหี้ยของไม่พักเลย
เป็นไง
เออ
ส่วนทางด้านมาดามเนี่ยอัดฉีดแน่นอนแล้ว
อ่า
ลูกละห้าร้อย
อ่า
ไปแล้วก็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  แล้วก็
ไป
โอเคไม่เป็นไรเข้ามา
อะไรกัน
บางทีตอนนี้เหลือกี่นาทีเหลือห้านาที
ห้าทีห้าที
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยอัดฉีดที่หลัง
อ่าอ่า
ตอนนี้ตามเกมก่อน
ตามเกมไปตามเกมไป
โอ้เอาครับตรงนี้แบบเป็นฟรีคิกสำหรับทางด้านฟิวเจอร์ใช่ไหม
อ่าฮะใช่
ฟิวเจอร์โอเดเท้าซ้ายสั่งมาซ้ายมนต์สิทธิ์คำสร้อยอย่างทางด้านผู้เล่นหมายเลขสี่
อ่า ใครล่ะ
เรียกใครวะเนี่ย
ใครล่ะ
ตาลายแล้วจุกปิวใส่ซ้าย
เรียก
เรียก
เรียกเรียกเรียก
บานแผ่นดิน
จังหวะนี้เข้าขวาแล้วโยกออกมาเป็นไงหาเข้ามาดูกับทางขวาเข้ามาที่เจ้าคนก็ปิดไปปิดมาหาครับยังไม่มีจังหวะแล้วแหละหาครับโดนลงอยู่สองจังหวะนี้อ้าวที่แล้วเสียไปหาแล้วนะ
ไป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 
แล้วโตกลับขึ้นมาขึ้นมาทางซ้ายมาทางตะกุยโยนกระโยกยกออกมาเปลี่ยนแกนออกมาทีตีบอลออกไปทางซ้ายที่เราเล่นเสียออกข้างไป
เอาดิ
เอาดิเอาไม่เอาอ่ะ
เฮียต้องเอาอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ต้องเอาอ่ะแย่ด้วยเฮีย
ไอ้เหี้ยกูก็เหนื่อยเว้ย
แล้วตอนนี้
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วก็ไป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 ซ้ายขวา
เรียก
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 ยังอยู่
เอาแล้วสวนกลับขึ้นมาจังหวะนี้ครับทางด้านฟิวเตอร์พุนต่อกลับแล้วใส่ขวาเรียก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 ยังอยู่ เรียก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  เอาเว้ยเอาเว้ย เอาไว้ยังได้อยู่ไว้ขึ้นมาทางซ้ายมาจังหวะนี้แล้วโต้ขึ้นมาแล้วแม่ทางด้านวิเจอร์แล้วนี่ออกข้างไป
ไอ้เหี้ยประตูนอนก่อนประตูนอน
เออ
ไอ้เหี้ยเจ็บแล้วก็นอนก่อนไม่ใช่
เออ
ตะคริว
เออ
ตะคริวขึ้น
ไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่นอนกูตายแน่สองคนกูอ่ะเออ
ไอ้เหี้ย ตะคริวขึ้นบวกกับเป็นนิดสีดวง ที่เรียกว่าเช็คชาวเสียงดีกว่า
อ่าฮะ
ใครเชียร์ทีมฟิวเจอร์ขอเสียงหน่อย
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะ
ใครเชียร์มาดามสั่งลุยนะขอเสียงหน่อย
เฮ้ยเอาว่ะสูสีว่ะ
เอาเลย สูสีสูสี
เอาเว้ยเอาเว้ย
เออ ใครจะยิงก็ยิงไปเราได้แน่ๆนอนอยู่แล้ว
เออ
เอาเลย
เอาครับจับขยโยกบิดออกมาครับเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาก็มาที่ทางด้านเจ้าปักกะปะมาเอาครับมามาที่ออลาสับมาลูกนี้บิดเอาครับแต่สปีดบอลเริ่มไวขึ้นมาทางด้านมาดามสั่งลุยจับแล้วเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาลูกนี้จับแล้วบิดโค้งมายังไม่มีจังหวะยิงครับเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาจังหวะสุดท้ายจับแล้วสับมาเข้าซ้ายมาจังหวะนี้ยังไม่มีเวลาโอ้โหแบบแน่นไปหมดครับเวลาพลิกกลับมาและลูกนี้พลิกกลับมาได้ครับแม่และลูกนี้แต่ทิ้งออกไปออกมามาทางซ้ายตีบอลออกไปทางขวาทีนึงเอาละแม่สุดเส้นครับยังไม่มีจังหวะยังไม่มีโอกาสบิดออกมาเอาละครับขึ้นมาทางซ้ายครับเปลี่ยนแกนออกไปทางขวา
โอ้เลยเปลี่ยนแกนแทงออกมาขวาแล้วไม่เราพลิกหนีได้ตรงนี้แล้วก็ยัดมาเพื่อเดินใหม่จ่ายยัดมาแหวกเข้ากลางตัดเข้าในตรงนี้เคลียร์ทิ้งไปก่อนและบอลในหัวตารางโยกไปยาวขึ้นมาฝั่งซ้ายแล้ว
สูงหนึ่งสูงเอาครับรอกันมาที่ผู้สาประตูนะเจ้าบอลครับออกมาทางซ้ายทีนึงเปลี่ยนแกนออกไปทางขวาจับขยโยกออกมาเอาครับแม่มีเวลาตีบอลเข้าขวาแล้วแตะกดแล้วยิงลูกจับ มาตรงกลางใส่ซ้ายเรียบเรียบเรียบ
Here we go! Here we go! Here we go! Go, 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 go!
ขวาเปลี่ยนไปที่เจ้าวัดใส่ซ้ายเรียบเรียบยังอยู่
อย่ามา
เรียบ
เรียกเรียก
เรียบ ยังไม่ได้
เรียกอะไรกันยังอยู่ที่สอง
เอาเว้ย
เราอยู่ที่สองโถพาไปที่ออกมาจากสถานเราไปอีกทีหนึ่งสำหรับตอนนั้นฟิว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 ไม่ใช่ฟิวเจอร์ไม่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาก็มาดามสั่งลุยครับแม่ขึ้นมาทางซ้ายทีนึงมาที่เจ้าบอลจับขยโยกบิดออกมาเปลี่ยนแกนมาครับอ่าครับจนต้องไหลมาเรียเรียบเรียบเรียบยังไม่ได้ เอาครับมาดูเกมกันต่อครับมาดามสั่งลุยครับขึ้นมาทางขวาแม่จับขยโยกโยกออกมาครับทางด้านเจ้าบอลบิดซ้ายบิดขวาเข้ามาที่โอตรงกลางสนามมองล่างออกมาทางขวาลูกนี้เอาไงครับบิดออกมาตรงกลางไหนยังขึ้นเกมไม่ได้ครับแน่นไปหมดครับจังหวะสุดท้ายก็มาดามสั่งลุยไหลขึ้นมาตรงกลางแทงกลับไปด้านใหม่แล้วจังหวะนี้โค้งเข้าซ้ายและใส่ซ้ายเรียบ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 ยังอยู่
ยังไม่ได้เตะผมสำหรับธนมาดาสั่งลุยเอ้า
ทางซ้ายมาจังหวะนี้เปลี่ยนแกนออกมาทางขวาไหลออกมาแบบมีจังหวะมีเวลาจะพลิกไปยังพลิกไม่ได้กลับไปที่กองหลังครับไหลออกมาทางขวาลูกนี้ปาดมาแล้วยิงลูกนี้เรียบ
เรียกเรียกเรียก
เรียบเรียบ
Here we go!
Here we go.
Here we
เฮลวิโก้ พาวเวอร์เองครับหรือกับพาวเวอร์มามาแล้วครับแต่ด้านก็ได้แล้วแต่ตรงนี้เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่เลยไม่เชื่อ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 ตาตัวเองไม่จริงไม่จริงไม่จริง
อ่า เอาว่า
นี่นะสุดยอดเลยเว้ย
เอาว่าได้ใจไว้
ได้ใจเว้ย
อ่า
เออแต่ก็เป็นสิริ